ความมุ่งมั่นมันเป็นแรงดึงดูดไปสู่สิ่งที่เรานั้นได้ตั้งเป้าหมาย ได้อย่างกระชับฉับไว แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจนั้นมันก็ต้องมีคำว่ารู้จักเผื่อใจไปด้วย ตั้งใจได้ก็ต้องเผื่อใจด้วย สิ่งที่เรามุ่งมั่นสิ่งที่เราตั้งใจมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เรานั้นได้มุ่งมั่นไว้ เราต้องรู้จักที่จะเตรียมใจและเผื่อใจไว้ด้วย เพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่มาเสียใจภายหลัง ไม่เจ็บหนักภายหลัง ไม่ล้มจนลุกขึ้นมาไม่ได้ต่อไปภายหลัง ไม่กลายเป็นว่าเรานั้นกลายเป็นหมดความมุ่งมั่นตั้งใจไปเลย ทั้งๆที่เรานั้นสตาร์ทการตั้งใจใหม่ได้ แต่ต้องเรียนรู้ว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่มุ่งมั่น ดังนั้นเรียนรู้ที่จะเผื่อใจไว้ก่อน เปิดความยืดหยุ่น เปิดการทำใจ เปิดการเผื่อใจ แต่ทำให้มันดีที่สุดเสียก่อน เท่าที่เรานั้นจะทำได้ เท่านั้นก็ดีแล้ว การฝึกใจจากการทำสมาธิทำให้เรามีกำลังใจ เมื่อมันมีกำลังใจแล้ว มันก็ไปต่อได้ เมื่อมันหมดกำลังใจมันเลยทำอะไรไม่ได้ และพร้อมกันนี้สมาธิยังทำให้เรานั้นเกิดความรอบคอบอีกต่างหาก ปัญญาที่เกิดขึ้นจากความสงบทำให้เรานั้นแยบคายมากขึ้นกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร